เปิดไพ่ tarot ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนในช่วงเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาอ่านไพ่ในอดีตปัจจุบันอนาคตของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคมาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์กันเลยนะว่าที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้าง สองไม้สี่ไม้อัศวินถือเหรียญ สามไม้แล้วก็ต่อมาด้วยสิบถ้วยนั่นเองนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวซะเป็นส่วนใหญ่นะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยสองไม้นะใบนี้ในอดีตที่ผ่านมาบางคนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกการขนส่งบางทีขนส่งระหว่างต่างจังหวัดหรือบางคนไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าไปได้ดีแล้วก็ไปได้สวยเช่นเดียวกันกับธุรกิจนั้นๆของชาวราศีสิงห์และมีชาวราศีสิงห์หลายคนนะคะมีการคบหาดูใจกับคนทางไกลนะบางคนอีกไกลถึงต่างประเทศเลยก็ว่าได้นะคะเป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการคุยกันทางโลกออนไลน์บางคนอา อาจจะรู้จักกันผ่านการ อยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่หรือในเว็บไซต์หาคู่อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในทำนองนั้นนะแต่รู้สึกว่ามีสองคนตอนนี้ที่รู้สึกถูกใจชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะต้องลำบากใจนะมันมีสองคนนี้แหละที่แบบ เข้าตานะคะอะไรประมาณนั้น ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์มีเรื่องยินดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย อย่างแน่นอนนะบางคนเนี่ยเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบางคนเนี่ยเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ นะคะหรือปลูกบ้านใหม่เสร็จมีการทำบุญบ้านใหม่ทำบุญครบรอบหนึ่งปีบ้างแหละ หรืออะไรก็ตามมีความโชคดีในเรื่องของการปลูกบ้านสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงอย่างหนึ่งของชาวราศีสิงห์เลยก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่สี่ไม้บางคนอาจจะขยับขยายธุรกิจนะจากห้องเช่าเล็กๆนะคะเป็นร้านค้าเล็กๆอาจจะใหญ่ขึ้นเป็นตึกสูงขึ้นนะคะสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็คือ อัศวินถือเหรียญใบนี้ในความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์เวลารักใครชอบใครคุณก็มักที่จะทุ่มเทบางทีก็อาจจะเทหมดหน้าตักเลยด้วยซ้ำไปนะบางทีคุณอาจจะไปรักคนที่แบบผิดที่ผิดเวลาผิดคนอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นเสียใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเพราะคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักพอสมควรและคุณเป็นชาวธาตุไฟด้วยนั่นเองนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคุณก็เป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนเช่นเดียวกันแต่ทุกความเสี่ยงนั้น มันมัน มันมีมันมีความเสี่ยงในการลงทุนว่างั้นเหอะนะคะนะก็เวลาเสียใจก็เสียใจมากถ้าเป็นความรักถ้าเป็นในเรื่องของแง่การลงทุนถ้าเป็นการแบบ ลงทุนผิดที่ผิดเวลาก็เรียกได้ว่า ทำให้คุณเจ็บตัวได้เหมือนกันกับการลงทุนนั้นๆนั่นเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ถ้าพอมีเงินนะคะคุณก็อยากที่จะไปลงทุนในการที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ซื้อที่ดินไว้หรืออาจจะไปซื้อหุ้นไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาในอดีตนะใบต่อมาก็คือไพ่สามไม้นั่นเองใบนี้นะคะการที่ชาวราศีสิงห์ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานบางคนเนี่ยมีการเสนอโปรเจกต์การทำงานค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรในงานนั้นๆหรือบางคนเสนอผลงานเสนอโปรเจกต์นี้ให้กับหัวหน้าหรือเจ้านายอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะนะเอ่อกว่าจะได้รับอนุมัติอย่างต่ำเนี่ยก็น่าจะประมาณสามสัปดาห์เนอะอย่างสูงสุดก็น่าจะสามเดือนนะรอนานขนาดนั้นเลยนะไม่ว่าจะรอในการที่จะรอขายที่ดินนะคะรอขายบ้านรออนุมัติในเรื่องของการเงินรออนุมัติในเรื่องของการทำงานโปรเจกต์ที่เราเสนอหัวหน้าไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของแง่ของการทำงานถ้าเป็นความรักชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะค่อนข้างที่อยู่ห่างไกลกันกับคนรักหรือบางคนมามาไปไปกับคนรักอยู่คนละที่กันนะคะบางคนอยู่ต่างจังหวัดกันหรืออะไรประมาณนี้ก็เดินทางไปมาหาสู่กันอยู่พอสมควรหรือบางคนไกลกว่านั้นอาจจะอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเป็นความรักทางไกล ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาคือไพ่สิบถ้วยนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้จะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวหรือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์นั้นให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะสามีภรรยาหรือลูกๆของคุณก็ตามนะคะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องชาวบ้านเรื่องนินทาเรื่องอะไรนี่ เป็นเรื่องสำรองไปเลยนะคะ แต่เรื่องคนในครอบครัวนั้นต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ไม่ว่าหยุดยาวเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆคุณก็จะหาเวลาให้กับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักใบนี้ก็อาจจะมองได้ว่าชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเลวร้ายกว่านั้นก็ได้บางคนอาจจะไปเผลอคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปเขาอาจจะโกหกเขาอาจจะพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะกับการเผลอไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้เช่นเดียวกันโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟเยอะมากแล้วก็ธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ ปัจจุบัน นะชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย เก้าเหรียญ The High Priestess สิบไม้ แปดถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Devil นะมาดูที่ไพ่เก้าเหรียญกันเลยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นะคะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยคุณมีความสุขณจุดจุดนี้ที่คุณยืนอยู่นะคะแม้ว่าคุณจะโสดก็ตามแต่มีหน้าที่การงานมีการเงินมีเงินเก็บมีการลงทุนรู้จักเก็บรู้จักลงทุนนั่นนี่นะคะก็ถือว่าเป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวเองถึงแม้ว่าตัวเองยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ตามนะแต่มันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมมันมีแค่เก้าเหรียญนั่นหมายความว่าลึกๆภายในใจของชาวราศีสิงห์นั้นก็ต้องการคนที่เข้าใจก็ต้องการคนที่คุณรัก เขารักคุณและคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะคนคนเราเกิดมาย่อมต้องการความรักเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะคะนะแต่บางทีคุณอาจจะแสดงออกว่าเอ๊ะฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวฉันเองฉันไปทำงานฉันมีงานฉันมีเงินฉันมีฐานะทางการเงินมีสังคมของฉันอยู่กับสุนัขอยู่กับแมวอยู่กับต้นไม้ดอกไม้อยู่กับธรรมชาติของฉันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีเราก็ อาจจะหลอกคนอื่นได้แต่เราหลอกตัวเองไม่ได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ The High Priestess ใบนี้ก็ประมาณว่าเป็นไพ่ประจำราศีมีน มีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์เซนซิทีฟง่าย อาจจะเป็นเจ้าแม่ดราม่าได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรที่มากระทบกระเทือนคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดจากคนที่คุณรัก จากคนที่คุณไว้ใจอะไรเงี้ยนะคะถ้าใครเข้ามาดูนะคะแล้วก็มีการคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงนี้คุณควรใช้คำพูดให้ถูกต้อง เพราะว่าเธอเซนซิทีฟง่ายนิดนึงในช่วงนี้จะน้อยใจง่าย แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าแม่น้ำตาเจ้าแม่ดราม่าได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะและคนโสดผู้หญิงชาวราศีสิงห์ก็ควรที่จะฟังให้ดีๆนะ คนที่เพิ่งโสดหรือกำลังโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้คัดเลือกหรือดูให้ดีๆว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเขาโสดจริงหรือว่าโสดปลอมๆนะคะเพราะว่าเป็นไปได้สูงว่าคุณจะ อยู่ในช่วงแบบ มันอารมณ์อ่อนไหวอยู่คุณอาจจะไปเผลอคบหาดูใจกับคนที่แบบมีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณแล้วคุณอาจจะตกไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครก็ได้อะไรเงี้ยนะคะนะบางคนอาจจะร้ายไปกว่านั้นเพราะว่าอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อยไปเลยก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะในทางโหราศาสตร์คือไพ่เมียน้อยนั่นเองเนาะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคือในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่ามันอาจจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะการที่คุณนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือฝ่ายนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วแต่คุณก็ แอบไปคบหาดูใจกันเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนกันเกิดขึ้นทั้งๆที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กรณีแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สิบไม้นะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์คนที่เสาหลักเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะยอมทำงานหนักยอมทำงานเหนื่อยอะไรก็ตามที่มันทำงานแล้วได้เงินเนี่ยชาวราศีสิงห์คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวทำหมดทุกอย่างเลยในช่วงนี้คือเหนื่อยและหนักบางทีทำงานหนักทำงานเหนื่อยแต่เงินเดือนมันยังเท่าเดิมอยู่ก็ยังคงมีนะคะแต่คุณก็สู้ต่อไปนะคะบางคนก้มหน้าก้มตาทำงานเลยนะไม่มีเวลาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปถ้าเป็นในความสัมพันธ์ความรักนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามประคับประคองความรักครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่งอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคนรักของชาวราศีสิงห์เองก็ได้นะคะที่พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่งอยู่ก็ได้นะคะหรือใช้คำว่าประนีประนอมหรือใช้คำว่า ประคับประคองจะดีกว่าบางคนอาจจะใช้คำว่ายื้อหรือรั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ใช้ดีกว่าอาจารย์ขอใช้คำว่าประคับประคองก็แล้วกันนะคะ ต่อมา เป็นไพ่แปดถ้วยนะใบนี้ความรักความสัมพันธ์บางคู่นะย้ำนะคะบางคู่ชาวราศีสิงห์นะมันมาถึงจุดอิ่มตัวบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะปล่อยปละละเลยอีกฝ่ายหนึ่งมานานนะคะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นของตายรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่เป็นไรก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก็ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจนะคะและอีกฝ่ายหนึ่งสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีคุณหรือไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอวันหนึ่งมาถึงจุดจุดนั้นแล้วนะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นหันหลังให้กับความรักความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วก็กลับไปโฟกัสตัวเองกลับไปรักตัวเองนะคะอะไรก็แล้วแต่แต่คนที่เดินจากมาคนที่บอกเลิกในความสัมพันธ์ครั้งนี้คือคนที่เจ็บที่สุดเป็นการบอกเลิกหรือการเดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจนั่นเองมันจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนนะคะบางคนในความสัมพันธ์นะอาจจะเงียบหายขาดการติดต่อกันไปเลยหรือเรียกได้ว่าเป็นการเเลิกกันแบบงงๆก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาใบสุดท้ายก็คือไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้แสดงถึงความลุ่มหลงมัวเมาอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าชาวราศีสิงห์ทำอะไรในช่วงนี้คุณจะมี passion มากๆนะคะบางคนถ้าติดเกมก็จะติดงอมแงมเลยในช่วงนี้ติดการพนันก็จะติดงอมแงมนะคะถ้าเป็นติดแอลกอฮอล์หรือ อะไรประมาณนี้อบายมุขก็จะติดงอมแงมเพราะว่าไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการเป็นปีศาจการแบบลุ่มหลงมัวเมานะการที่ไม่ได้สตินะในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะต้องใช้สติของคุณให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำอะไรก็ตามคุณมักที่จะหมกมุ่นหรือมักที่จะมัวเมาได้ง่ายนะคะความรักก็เช่นเดียวกันอย่ารักใครหัวปักหัวปามให้มองดูความจริงด้วยอย่ารักใครจนรู้สึกว่าตัวเองนั้นตาบอดหรืออะไรก็ตามนะคะความรักกับความหลงควรแยกให้ออกอย่างชัดเจนยิ่งไอ้แยกออกตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปัจจุบันอาจารย์บอกแบบนี้เลยก็แล้วกันนะคะบางคนอาจจะไปเผลอคบหาดูใจกับคนที่เป็นเจ้าชู้ตัวพ่อเจ้าชู้ตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเขาก็แค่พูดจาคำหวานแล้วก็ take care คุณนิดๆหน่อยๆแค่นี้คุณก็หลงเสน่ห์เขาแล้วอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีมีนราศีมังกรราศีธาตุไฟและราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะว่าจะ มีอะไรนะคะ เกิดขึ้นนะกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ อ่ะ ไพ่แปดถ้วยขึ้นอีกแล้ว Judgment สามไม้ The Magician แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือดาบนั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่แปดถ้วยกันเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นั้นนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าหมดความอดทนแต่ละคนนั้นมีขีดจำกัดในความอดทนนั้นแตกต่างกันไปแต่พอวันหนึ่งคนหนึ่งหมดความอดทนปุ๊บเขาไม่เอาอะไรเลยเขาเดินจากมาตัวเปล่าก็ได้เพราะฉันหมดความอดทนกับคุณแล้วหมดความอดทนกับการที่คุณเป็นคนเจ้าชู้นอกใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคนเราย่อมมีขีดจำกัดของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ยิ่งคนที่อดทนได้นานๆพอวันหนึ่งเดินจากมาได้เนี่ยเขาไม่เอาอะไรเลยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ยิ่งอันตรายยิ่งแบบน่ากลัวมากคนแบบนี้นะคะคนที่เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่มันคนมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากๆเลยนะคะแต่เราก็ต้องเดินจากมาแต่เขาเราก็ต้องเดินกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะฉันไม่อยากเป็นของตายของคุณอีกต่อไปของเขาอีกต่อไปก็ว่ากันไปเนาะ Judgment นะคะในความสัมพันธ์บางคนบางคู่ดีกว่านะคะที่แบบอาจจะคบหาดูใจกันคุยกันได้ทุกเมื่อทุกวันนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะปรึกษากันเรื่องต่างๆนานาแต่ไม่รู้ว่าสถานะความสัมพันธ์ของเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันนะคะณจุดจุดนี้อาจารย์อยากจะบอกว่า Judgment นั้นหมายความว่าจะระบุสถานะความสัมพันธ์นั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะพูดคุยกันหรือตกลงกันให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าเราสองคนจะเป็นแค่เพื่อนกันนะจะเป็นแค่คนคุยจะเป็นแค่พี่น้องจะเป็นแฟนกันไปเลยอะไรก็ว่ากันไปคือมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและไพ่ใบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแต่มาช่วงเดือนพฤศจิกายนชาวราศีสิงห์จะเริ่มดีขึ้นชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนฟ้าหลังฝนน่ะความรู้สึกประมาณนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อมาเป็นไพ่สามไม้ใบนี้ก็น่าสนใจนะคะบางคนถ้าเพิ่งเลิกลากันหรือเพิ่งเลิกกับคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะมีมุมที่เราคิดถึงเขาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเจอสถานที่เก่าๆไปเจอ ที่ที่เราเคยไปด้วยกันเคยไปเที่ยวเคยกินข้าวอะไรเงี้ยคุณอาจจะนึกถึงเขาบ้างคิดถึงเขาบ้างในช่วงนี้ก็อาจจะมีความคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่านั้นหลงเหลืออยู่บ้างโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเพิ่งที่จะเลิกลากันไปอะไรอย่างประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานบางทีนะอาจจะโชคดีขึ้นมาหน่อยชาวราศีสิงห์คนใดที่ธุรกิจในครอบครัวนะคะได้รับการสืบต่อตกทอดกันมาอาจจะเป็นสูตรอาหารอาจจะเป็นธุรกิจของครอบครัวรุ่นต่อไปเป็นรุ่นของชาวราศีสิงห์ที่จะต้องสืบทอดธุรกิจนี้ของครอบครัวต่อไปอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามแต่มันมาถึงรุ่นของคุณและที่จะต้องบริหารจัดการต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในการที่รออนุมัติผลงานในการเสนอผลงานเสนอโปรเจกต์บางคนรอขายที่บางคนรอขายบ้าน รออะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะรออย่างต่ำสามสัปดาห์หรืออย่างสูงสุดสามเดือนยังไงก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์บางคนนะต่อมานะคะก็คือไพ่ The Magician ใบนี้รู้ดินรู้ฟ้านะคะเป็นผู้ที่เอาตัวรอดนะคะในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะบางคนเนี่ยชาวราศีสิงห์นะ เป็นคนที่ฉลาดมากจบอีกสาขาหนึ่งแต่ได้ไปทำงานอีกสาขาหนึ่งแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายสาขาอาชีพและความสามารถของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะและบนโต๊ะเห็นไหมมีทั้งไพ่ดาบไพ่ถ้วยนะคะไพ่ไม้นะคะไพ่เหรียญนั่นหมายความว่าผู้ที่อย่างรู้นะคะไม่ว่าจะดินน้ำลมไฟด้วยกันนะนั่นหมายถึงคุณจะมีลางสังหรณ์ sixth sense ที่แม่นยำมากๆในช่วงนี้ถ้าฝันก็ฝันแม่นล่ะนะคะนะฝันเรื่องหวยเรื่องอะไรเงี้ยก็แม่นเช่นเดียวกันนะถ้าเป็นความฝันที่มาเตือนจากความฝันอะไรเงี้ยก็แม่นเช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นลางสังหรณ์ประมาณว่าเอ๊ะแฟนเราน่าจะนอกลู่นอกทางแฟนเราน่าจะนอกใจเรานะนั่นนี่คุณก็ คาดคะเนถูกหรือเรียกได้ว่าเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็น่ากลัวนะคะแล้วชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างที่จะชอบดูดวงด้วยนะช่วงนี้บางคนอาจจะชอบมา ดูดวงทาง YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เปิดมาเจอช่องอาจารย์พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Page of Swords นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะ คนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะคะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะอาจารย์บอกเลยเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆแล้วเขาบางที เขาไม่ต้องการให้ใครมาควบคุมชีวิตเขาไม่ต้องการให้ใครมาสั่งมาสอนมาบอกมาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าชาวราศีสิงห์จะอายุมากกว่าเขาก็ตามเขาอยากจะเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ชีวิตของเขาเองอะไรประมาณอารมณ์แบบประมาณดื้อเงียบอะไรเงี้ยบางทีเราเตือนเราบอกเขาอาจจะฟังเรานะแต่เขาอาจจะทำไม่ทำนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีสิงห์นะคะโดยเฉพาะ เด็กผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองหรือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่พอสมควรบางคนนี่ส่งลูกลักษณะนี้ไปเรียนโรงเรียนประจำเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นแบบ ถ้าเป็นต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำในประเทศไทยก็ยังคงมีอยู่นะนะคะอาจจะไม่เยอะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับต่างประเทศก็ตามนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลมนะ อาจจะมีธาตุดินเข้ามาด้วยนะแต่ว่ามันไม่เยอะนะคะ ต่อมานะคะมาถึงช่วงของไพ่สรุป ของชาวราศีสิงห์กันเลยนะ King of Pentacles ห้าถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Chariot นั่นเองสำหรับ King of Pentacles นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นั้นผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะคะผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือคนที่คอย support คุณนะเป็นพ่อบุญทุ่มหรือเป็นผู้อุปถัมภ์เนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นเพศชายนะคะเขาอาจจะเป็นแฟนคุณเขาอาจจะเป็นสามีคุณเขาอาจจะเป็นพ่อเขาอาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้ที่สามารถ support นะคะ support ใจดีนะคะช่วยสนับสนุนช่วยอุปถัมภ์ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากเพศหญิงนั้นค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะนะอารมณ์ก็จะประมาณนั้นแล้วก็ชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ยมีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณแล้วเขาเป็นคนที่ฐานะดีด้วยนะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเองเลยหรืออาจจะเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับ ซี อี โอ อะไรประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันเขาสามารถดูแล support คุณได้ในเรื่องของการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีสิงห์ใบนี้คุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการลงทุนหรือการเงินหรือการบริหารจัดการเงินให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงๆเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นบอสเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณให้ความสำคัญกับการแบบบริหารจัดการในเรื่องของการเงินมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเรื่องความรักเรื่องอื่นๆนี่เป็นเรื่องรองลงมาเลย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ อันนี้คือผู้ชายชาวราศีสิงห์ เพราะคุณคิดว่าการที่คุณมีเงิน มีฐานะทางการเงิน คุณก็จะย่อมมีอำนาจไปด้วย อันนี้คือผู้ชายชาวราศีสิงห์คิดแบบนี้นะคะ ต่อมาก็คือไพ่ห้าถ้วยนั่นเอง สำหรับความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีสิงห์เอง หรือฝ่ายคนรักของชาวราศีสิงห์เองนะคะ ที่เป็นฝ่ายรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะจบลงหรือจบลงไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน เพิ่งจะมานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้มันมีคุณค่าคนคนนี้มีคุณค่า คนคนนี้คือคนที่เรายังรักอยู่ โอ้ จริงๆแล้วที่ผ่านมาเราก็รักเขามาตลอดนี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนมาถึงวันหนึ่งเกือบจะเสียเขาไปแล้วหรือเสียเขาไปแล้ว คุณถึงจะนึกขึ้นมาได้ แล้วก็จะนึกเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์นั้นๆก็ได้เช่นเดียวกัน นี่แหละที่เขาบอกว่าคนเรานะ ถ้าไม่สูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่มีค่าไป เราจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จริงนะนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คือจากตัวไพ่ใบนี้นะคะ มีหลายคนนะที่ชาวราศีสิงห์นั้น มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติอยู่ในช่วงนี้นะคะ คนที่คบหาดูใจกับชาวต่างชาติ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันในสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะโลกออนไลน์หรือในแอปตอนนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งเขามีเกณฑ์มีแผนนะคะ ที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณ มาเจอกันตัวเป็นๆ มาลองใช้ชีวิตด้วยกันว่า ตัวจริงของคุณเป็นยังไง นิสัยใจคอของคุณเป็นยังไง อารมณ์ประมาณนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรมนะคะ โอเคนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่ของคุณก็จะเป็นประมาณนี้ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวก ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ